ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รัก บอนครับบอนที่เขากำลังฮิตครับเป็นบอนด่างบอนอะไรครับพอดีผมก็ได้มา ต้นนะครับเรามาปลูกดูครับเพิ่งมาลงกระถางเมื่อกี้นี้ครับก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนดูครับ ว่าเป็นไงครับ คือเป็นบอนที่ไม่ได้แต่คือเป็นบอนที่เขาไว้ประดับนะครับ สวยไหมครับ ผมก็เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนครับ ว่าสวยไหม ครับ ลำต้นจะออกเป็นสี ก้านสีแดงออกแดง ครับ ก้านแดงครับ เป็นใบเป็นบอนโชว์ครับ กินไม่ได้ ผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อน แต่สั้นๆเพราะผมก็เอามาลงกระถางใหม่ครับ เวลาผ่านไปสัก4-5 วันเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูที่ว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างครับ คือเป็นบอนพันธุ์ใหญ่นะครับ สวยมากเลยครับ
ครับ
ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูทีครับ ถ่ายตอนมันจะเรียนโตครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมนะครับ ยังไงคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้เพื่อนดูทีครับ แค่คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนๆ